เก้าแล้วก็พีพีนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับเป็นวันดีๆของหนุ่มเก้านะ เพราะว่าเป็นวันเกิดนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าหนุ่มเก้านะครับมีอายุครบ 30 ปีนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเจ้าตัวนะครับมีงานใช่ไหมครับ ก็เลยจัดงานล่วงหน้าคือวันเกิดล่วงหน้ากับแฟนคลับวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมานะคุณผู้ชม แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าทั้งคู่นะน่ารักมากนะ แล้วก็หนุ่มเก้าเนี่ยได้ไปเก็บโปรเจกต์นะครับหน้า
อืม
MBK พร้อมกับเหล่าแฟนคลับด้วยเพราะแฟนคลับทำให้นะ เต็มอิ่มจุใจเป็นอย่างมากเห็นแล้วก็ประทับใจนะครับ แน่นอนนางเอกสาวคนสวยนะครับ อย่างน้องพีพีนะครับ ก็ขอเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่เก้าด้วยการลงมือแต่งหน้าเค้กวันเกิดด้วยตัวเองคุณผู้ชม แล้วก็มีการหอบเค้กนะครับไปเซอร์ไพรส์พี่เก้านะครับที่กำลังยืนดูโปรเจกต์นะครับอยู่หน้า MBK พร้อมกับเหล่าแฟนคลับคุณผู้ชม ใครเห็นคลิปแล้วบอกเลยว่าน่ารักมาก เห็นแล้วก็อมยิ้มตามนะครับคุณผู้ชม แค่น้องพีพีเดินมาแฟนคลับก็กรี๊ดเราก็กรี๊ดนะครับแล้วก็มีการเดินมาแล้วก็ถือเค้กมาให้พี่เก้านี่เห็นบ้านน่ารักมากทำเค้กด้วยตัวเองนะครับบอกว่าเป็นเค้กที่บอกว่ามาจากใจหรือเปล่าแล้วก็นะให้เค้กเล่าเรื่องไปก่อนละกันว่าเค้กน่าทานมาก เค้กหวานมากคุณผู้ชม นอกจากนี้นะครับน้องพีพีนะครับได้ลงรูปตัวเองที่ถือเค้กของให้พี่เก้านะครับ แต่งแต้มนะครับ สีสันที่สวยงาม พร้อมเขียนข้อความว่า Happy Birthday นะคะพี่เก้าแล้วก็มีการลงรูปคู่กับพี่เก้านะครับ แล้วก็ ที่หนุ่มเก้าก็ทำเหมือนเนี้ย ท่าแบบนี้ใช่ไหม ท่า
อะไรอะแม่
นี่ไงที่เรามือทำท่าแบบว่าน่ารักน่ารักใช่ไหมอยู่หน้า MBK นี่หน้านี้
ถ้าหูหมาป๊อกแป๊กเออ
นี่ น่ารักมากเห็นแล้วก็อมยิ้มตามนะครับแล้วก็มีการเขียนข้อความไปว่า ขอให้มั่งมีสีสุขครับ แล้วก็มีการแปะนะครับอีโมจิหัวใจสีขาวอีกด้วยโอ้โหแฟนคลับน่ารักเต็มอิ่มจุใจเป็นวันสุดพิเศษของหนุ่มเก้าจริงๆนะครับเป็นคลับเห็นก็ใจฟูนะครับ เรียกว่าด้อมของทั้งคู่ก็มีความสุขนะ เพราะว่าละครจบไปก็จริงแต่ว่าทั้งคู่ก็ยังบอกว่า support กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ
อืม
ติดตามผลงานของทั้งคู่กันได้เขาก็มีภาพยนตร์อยู่คือเรื่องตามนะ ก็คือติดตามกันได้ก็อีกไม่นานเกินรอนะครับ ส่วนผลงานของแต่ละคนก็คืออย่างน้องพีพีเขามีเรื่องนี้เลย แสนรักเล่นคู่กับกองทัพพีคส่วนหนุ่มเก้าเขาจะมีเรื่องนี้เลย
อืม
สิ้นแสงตะวัน เล่นกันหลายคนมีน้องจีน่า แล้วก็มีแบบว่าน้ำฟ้าด้วยนะ ก็ติดตามกันได้นะ แต่ว่ายังไงก็ ลุ้นให้คู่นี้กลับมาร่วมงานกันเชื่อว่าด้อมของชีวินเขาบอกชีวินเขาอยากดู เราก็อยากดูเพราะว่าคุณสันรุตกับพรชีวันก็คือน่ารัก ชื่อ ตาม
อืม
follow กัน
อืม
ชื่อว่าตาม
<laughs>
เป็นนางผีแต่เขาอาจจะเปลี่ยนแนวบ้างไงบอกว่าเป็นว่าหวานๆแล้วใช่ไหมมาแบบว่าเป็นแนวลึกลับเป็นสยองขวัญบ้างนะแต่ว่าเชื่อว่าเคมีเคใจคู่นี้ก็ยังแบบว่าเกินต้านอย่างแน่นอนครับ
เออ
นี่น่ารักมากทุกที ทำรูปหัวใจแฟนคลับ
ไหนแม่นะขอหน่อย
นี่ ดี เห็นปะ รูปหัวใจ
ทุกคนอยากให้ดูจังหวะแรกเมื่อกี้ ยังไงแม่ มันคือยังไง
เป็นรูปหัวใจนี่เห็นปะยังไงก็รอติดตามนะครับแล้วก็รออวยพรวันเกิดนะครับ
<laughs>
ให้หนุ่มเก้าด้วยนะอย่างที่บอกไปว่ามีความสุขมากๆนะครับ
อ่า
แล้วก็ติดตามผลงานทุกผลงานแล้วก็มีแฟนคลับหลงรักแบบนี้ไปตลอดไป
จ้ะ
แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยสุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าฮอตมากทำงานหนักกันมากนะครับยังไงก็เป็นห่วงแล้วก็มีละครคู่กันเยอะๆซีรีส์คู่กันเยอะๆนะครับ
อืมอืม ครับผม
Okay.
แต่คืออย่างที่บอกไปว่าเราอยากทำเค้กเหมือนกันนะเขียนเค้กอะแบบว่าน่ารักน่ารักอะ
แม่ทำได
เราทำได้เคยทำนะแต่ว่าทำแล้วคือทานได้หรือเปล่าแต่มันมาจากใจไง
้ เออ มันก็ต้องทานได้สิ
ทานได้ไม่แพ้เราเรียนไม่ได้ไง
<laughs> ก็แม่บอกแม่จะแต่งแค่หน้าเค้กไงเราเป็นผู้หญิงสวยๆเค้กให้คนอื่นเขาทำไปถูกปะเออเราก็แต่ว่าแต่งหน้าเค้กไง
มาแต่งหน้าได้ใช่ไหม
เออ แม่จะทำทำไม
ไม่คือบอกว่า
เออ
ใจเนี่ยอยากทำเค้กไงอยากเรียนเค้ก
แต่เมื่อกี้เธอบอกว่าเธออยากแต่งหน้าไง <laughs> เธอต้องทะเลาะกับตัวเองก่อน
อ่ะอยากแต่งหน้าด้วยทำเค้กด้วยคิดว่าอ่ะมาจากใจทางก้อนแต่ที่บอกไปอาจจะมาทางไหนแล้วก็น่ารักใครให้อะไรแล้วก็ชื่นชอบวันเกิดเรานะ
เออ อ่า เออ
อ่ะคุณผู้ชมนี่แฟนคลับบอกว่า 9PP หวานมากคุณดวงสมรขันทองใช่ แล้วก็มีว่าเป็นอีโมจิสีฟ้าก็มีเป็นรูปหัวใจสีฟ้าก็
<laughs> เออ
ด้อมพรชีวัน